ราชรสเนื้อตุ๋นซอยลาซาล 79 คนรักเนื้อใจละลาย เกาเหลาวากิวลวกจิ้มชุดหม้อไฟเนื้อออส ก่อนอื่นแอบบอกว่าปากซอยมีร้านขนมไข่เต่าเจ้าเด็ด ทอดกรอบนอกนุ่มในกินเพลิน แวะมาก่อนเลยจ้าดีดี ร้านจะอยู่ในเวิ้งตลาดลาซาลสแควร์ น้ำซุปหอมหวานเข้มข้น เขาตุ๋นกับเครื่องยาจีน เคี่ยวกระดูกกับเนื้อนานกว่า 10 ชั่วโมง หอมเข้มข้นกลมกล่อมไม่ต้องปรุงเลย หอมหอม เนื้อน่องลาย เนื้อตุ๋น เนื้อสด เอ็นแก้ว ผ้าขี้ริ้ว ม้าม เครื่องใน ลูกชิ้น โดยเฉพาะเนื้อตุ๋นเนื้อเปื่อยบอกเลยว่าละลายในปาก หม้อไฟเขาก็ให้เยอะล้นขอบหม้อแบบนี้เลย เสิร์ฟมากับถ่านไฟแรงๆ ไม่ต้องกลัวไม่ร้อน ร้อนทนร้อนนาน เกาเหลาเนื้อวากิวต้องสั่งเลย เขาลวกเนื้อบางๆ พอสะดุ้ง อร่อยเหาะมาก และนี่เลยจ้ะ ชุดใหญ่ไฟกระพริบ เซตเนื้อออสจุ่มหม้อไฟสไตล์ชาบู จุ่มเพลิน จุ่มนัว จุ่มมันมาก ร้านนี้เป็นอีกร้านที่โดนใจสายเนื้อมาก ปักหมุดเป็นร้านโปรดเลย ราชรสเนื้อตุ๋นซอยลาซาล 79 อยู่ในเวิ้งตลาดลาซาลสแควร์ เปิดทุกวัน 8 โมงถึง 4 โมงครึ่งจ้า